เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องรีเมนของเรากันอีกเช่นเคยเลยก็ห่างหายกันไปนานอีกแล้วนะครับกับการลงคลิปซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นเกมที่มันน่าจะยาวแหละเพราะมันเป็นน่าจะเป็นเกมแนวเรื่องนะครับนั่นก็คือเกม d e a t h Effect นะครับก็เป็นเกมนี่แหละครับก็อาจจะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับนอกโลกอวกาศยิงพวกซอมบี้นอกโลกนะครับก็จะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับก,กดเพลงกันเลยมีมันจะคอนติเนียได้ไ <laughs> งเราเพิ่งจำมาเล่นเองอุ <Hello. S 1> uh, ้ยมีตัวละครให้เลือกด้วยว่าสี่ตัวกันหน้าเดวิสหรือว่าดาวิสก็ไม่รู้เจนเจนเฟรย์เคเลนเลเนอร์ แล้วก็แซนเดียเราเอาเคเลเนอร์แล้วกันนะมันดูเท่ดีโอเคตรงนี้ก็เป็นพวกสกิลหรือเปล่าหรืออะไรหรือยศหรืออะไรช่างแม่งคอนติเนียไปเลยดีกว่า ESS Meridian เออเชี์แตลกันเองนะครับทุกคนผมก็ แปลได้บ้างไม่ได้บ้างนะเอาเป็นว่าผมไม่มั่วดีกว่าให้ทุกคนแปลกันเองดีกว่าเหมือนจะมีการวิจัยนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับตโลกมัง้งไม่รู้เหมือนกันเหมือนจะสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมา อเหมือนจะผิดพลาดนะฮะเหมือนจะวิจัยแล้วก็จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาไม่ใช่มนุษย์จะสร้างอะไรสิ่งมีชีวิตขึ้นมาแล้วก็ผิดพลาดผมไม่รู้นะทุกคนผมมั่วนะพอก่อนนะ Segut l� โอ l เ e a y o ตโตอยู่เอ้ผมผมชอบสำเนียงแม่งว่ะโอเคโอเคไปทาง s ว e e ีเหมือนอินเดียเลยอ่ะสำเนียงอะไม่กี่ชั่วโมงต่อมาได้ยินใช่ไหมตื่นใครอะ ฉันอยู่ตรงนีู้ดขึ้นมาค่อยๆนะอนายยังอ่อนแออยู่เออแปลไม่ทันอ่ะนายช่างแม่งแล้วกันทุกคนผมจะอะไรผมแปลได้ผมก็แปลนะอะไหนผมแปลไม่ได้ผมก็ไม่แปลนะดิเเกีืยอะไรขึ้นวะเขาบอกให้เรารีบไป

อืมโอเคเรียบร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปในต่อ walk to security โอ้ยไอ้นี่มันบางอะขยับหน่อยแล้วกันให้แต่เรา โอเคแล้วเซเซอร์ก็จะหายไปอ้าวอ๋อกดแช่ไว้สแกนลายนิ้วตีนตอเอ้ยนิ้วมือโอเคให้เก็บอาวุธขึ้นมานะีน่อะไรอ่ะเงินเหรอโหคาตานะเออเหมือนคาตานะเลยอ่ะคาตานะเลย มาล้ตยยัวเที่อะไรวะน้านะโอ้โหตยยัวที่อะไรเนี่ยอ,อย่าอย่าออกมานะอย่ันนะอย่าออกมานะ ให้หาเัวเรเตอร์ปันไหมนี่โอ like ้โหทีเ nice. ดียวแตกเลยเอ่ะนีโอ้โหเกินเกินเจนอุ้ยได้ปืนว่ะเอ้ามันคือปืนที่อะไรวะเไ้ยยิงดิวะโอ้ยกูไม่ใช้ละเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าเยอะเลย เยอะเลยเอออันนี้ตายแน่นอนตายชัวร์เปล่าฟันเช็ดก่อนโอเคโอเค,อเ,คเอาไปตรงนี้ก่อนไปหาเจเนอเรเตอร์ก่อนให้พีแกแฮกกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็มาเก็บตังค์โอเค เอนจะทำอะไรไม่ได้ไปต่อครับทุกคน,นสิเคียวลิตี้ตัวรักษาความปลอดภัยนะโอเคมันแค่เราไปแล้ว ฟันเออมาคาตนาไม่แรงจังวะทีเดียวแตกตายแล้วยังจะวิจัยอีกคนตายก็ตายเลยยังจะมาวิจัยบ้าบออะไรอุ้ยไอ้เทียทีเดียวไม่ตายโอ้โหเกือบแล้วกูเกือบแล้วบอกเลยจังหวะนี้โคตรมันฟันไม่ยั้งนะพี่โอเคถ้าสกรีนมันเร็วๆไปปะเดี๋ยวก็น่าจะกิน โอเคมันบอกเราใกล้ถึงแล <mm like, ้วเฮ้ยเสียงเสียงเหี้ยไอ้ตัวเขี้ยนี้นี่หว่ะขอฟันเลยฟันเลยโอ้โหดาบไม่โอ้พีเกิร์สไอ้เหี้ยฟันทีสองทีแตกเราเราไม่เก่งจัดคิวเดอะไคลเปอร์ด็อกไอ้ตัวเหี้ยเมื่อกี้มันเรียกว่าไคลเปอร์ด็อกเหรอ เป็นหมาไซเบอร์ใครโอ้ยอ่ะผมขอโทษนะทุกคนมนไม่ได้อ่านว่าใครเร์นะันอ่านว่าไซเบอร์ไอ,อ,อ,อนน้ที่เอกอิงเนี่ยเนี่ยไที่เป็นไปครับเจเนเรเตอร์โอเคแล้วเจเนเรเตอร์อยู่ไหน where is เจเนเรเตอร์ตรงนี้คิวได้ปะ ใครมันจะบ้าไปใช้ปงปืนไม่มีปืนกระจอกอะฮะกูต้องทำไงอ๋อต้องทำให้มันเหมือนกัน แล้วยังไงโอเคเหมือนกันละเรียบร้อยนี่มาม,มาม,มามอะไรวะเนี่ย instant medkit มดิคิ i เหรอหรือว่า medkit เมื่อกี้ตัวมันเล็กมองไม่เห็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไปกดโดนอะไรวะ อีเวนต์รีโอเคโอเคไม่มีอะไราโอเคเราสามารถใช้อีเวนท์ซูรี่หน้าต่างอีเวนท์ซูรี่ขึ้นมาฟันฟันัยอะฟัน,ฟ,นฟันหมดอ่ะตัวนั่งก็ฟัน ของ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 เร็วเร็วเรื่องฟาร์มที่ต้องมาก่อนอ,อ,อุ้ออุ้ยไอ้เชี้ยตัวอุ้ยอุ้ยฟันดิวะฟันขึนฟันดิวะเออทำไมตัวนี้มันตายยากจังวะตายหาไปให้หมดที่นี่มันบ้ากันไปหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอเคหมุนวาลอาา่ะฮะทำไงต่อมาแล้วผมอยากรู้วิปืนนี้ใช้ไงวะ โอ้ยโอ้ยโผ่ยเรื่องไปได้ไหมเนี่ยกูฟันเลยฟันเลยแล้วกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยสองทีสองทีแต่ทำไรต่ออ่ะสแกน นี่เราคิวไป21ตัวแล้วหรอตรงนี้ไปไหนนะขอดื้อน,นิดนึงนะทุกคนอยากรู้อ๋อทางเดิมปะเนี่ยเออทางเดิม Get back to d a ด Danit อืม ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนต้องเข้าไปตรงนี้สินะโอเคซามูไรแมนอ๋อแดนเน็ต ดนานเนตอะไรสักอย่างเนี่ยขอเรียกว่าเจ๊และนะ้วกันอุ้ยปากขยับด้วยอ่ะพูดไปขยับไปโ okay. อเคเกมเซฟเซฟกันนี้เลยนะอืมก็สมกับเป็นเกมมือถือดีนะทุกคนโอเคก็เหมือนจะผ่านด่านแรกไปแล้ว เป็นไงกันบ้างครับทุกคนด่านแรกอันนี้ผมมาเล่นต่อแน่นอนสำหรับเกม Death Effect เกมนี้นะครับใช่ไหมมันคือ Death Effect ใช่ไหมเออนั่นแหละชื่อเกมกูยังลืมไปได้โอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเล่นต่อพาร์ทสในด่านถัดไปแน่นอนครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้กดแชร์กดคอมเมนต์กดทุกอย่างที่กดได้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม